เรียกว่าถ้าเลขของท่านยิ่งมากเท่าไหร่นะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินในวันที่ 21 กันยาก็มากขึ้นตามเลขหน้าบัตรนะครับบางกรณีนะครับอย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์โอนตี 4นะครับบางครั้งเขาก็อาจจะโอนเร็วขึ้นนะครับ อย่างเช่นโอนเกือบเกือบตี 4อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าทางประกันสังคมสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้วันที่ 20 กันยายน 64 นะครับจะเป็นวันที่สำนักงานประกันสังคมเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยาในล็อตที่ 2 นะครับซึ่งกลุ่มที่จะได้ประเดิมในล็อต 2 นี้นะครับก็คือกลุ่มมาตรา 40 สำหรับ 16 จังหวัดใหม่นะครับนี่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกออนไลน์นะครับข่าวของวันอาทิตย์ที่ 19 กันยายน 64 อัปเดตสิทธิประกันสังคมผู้ประกันตนม 40 ล่าสุดประกันสังคมประเดิมจ่ายเงินเยียวยา 5,000 แล้วดีเดย์พรุ่งนี้แบงค์ไหนโอนเข้าก่อนหลังเช็คเลยตอนผมทำคลิปก็เป็นวันที่ 20 กันยาแล้วนะครับก็คือวันนี้แล้วไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับกลุ่มรับเงินรอบแรกโอนเงินวันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 2564 เฉพาะพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มประกอบด้วยนครราชสีมาระยองราชบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์ประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีตากอ่างทองนครนายกสมุทรสงครามและสิงห์บุรีกลุ่มนี้นะครับต้องเป็นกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม 2564 นะครับถ้าขึ้นทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินสมทบนอกเหนือจากวันที่นี้นะครับจะไม่ได้รับโอนในครั้งนี้นะครับซึ่งการโอนในวันที่ 20 กับ 21 นี้นะครับจะได้รับ 5,000 บาทนี่นะครับสำหรับการโอนเขาจะโอนตามเลขหน้าบัตรประชาชนนะครับเลขหน้าบัตรประชาชนนี้ก็มีตั้งแต่ 10 นะครับไล่ไปเรื่อยนะครับไปจนถึง 89 นะครับซึ่งสูงที่สุดโดยโอนนะครับเขาจะโอนจากเลขน้อยไปหาเลขมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่เลขอยู่น้อยๆนะครับอย่างเช่น 1031 อะไรพวกนี้นะครับท่านจะได้รับเงินในวันที่ 20 กันยานะครับแต่ถ้าเลขของท่านมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะไปจนถึงอย่างเช่น 89 นี้นะครับท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับในวันที่ 21 กันยานะครับเรียกว่าถ้าเลขของท่านยิ่งมากเท่าไหร่นะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินในวันที่ 21 กันยาก็มากขึ้นตามเลขหน้าบัตรนะครับสำหรับการโอนรอบนี้ทางประกันสังคมเขาไม่ได้แจ้งเลขมานะครับผมก็เลยไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับแต่เชื่อว่าวันที่ 20 กันยานี้ 16 จังหวัดนี้ก็ได้เป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าในวันที่ 21 กันยานี้นอกจากเขาจะโอนให้กลุ่ม 16 จังหวัดแล้วนะครับเขาก็จะโอนให้กับกลุ่มมาตรา 9 ของ 13 จังหวัดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันที่ 21 กันยายนนี้ พวกท่าน 16 จังหวัดก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นเฉพาะเลขท้ายๆนะครับ ที่จะได้รับในวันที่ 21 และกลุ่มนี้นะครับที่ได้ 5,000 นี้ก็คือจะได้แค่รอบนี้รอบเดียวนะครับ จะไม่ได้อีกแล้วสำหรับกลุ่มที่เหลือนะครับ จะเป็นกลุ่มที่จะได้รับเงิน 2 เด้งนะครับ ก็คือจะได้รับเงินเยียวยาทั้งหมด 2 เดือนนะครับ ซึ่งจะมีดังนี้นะครับ ก็คือกลุ่มรับเงินรอบ 2 โอนเงินวันที่ 22 ถึง 23 กันยายน 2564 เฉพาะพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือน คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา รับเงินรอบ 2 อีกคนละ 5,000 บาท กลุ่มนี้นะครับเคยรับเงินมาแล้ว 1 รอบนะครับ นี่ก็จะมารับอีก 1 รอบสำหรับการโอนวันที่ 22 กับ 23 กันยานี้นะครับ ก็จะโอนตามเลขหน้าบัตรประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจะโอนจากเลขน้อยไปหามากนะครับ เลขก็เริ่มตั้งแต่เลข 10 ไปจนถึง 89 นะครับ ถ้าท่านใดที่อยู่ 10 ถึง 31 นะครับ จะได้วันที่ 22 แน่นอนนะครับ ส่วนถ้าท่านใดที่เลข 31 ถึง 39 นะครับ ก็ต้องลุ้นว่าจะได้วันที่ 22 หรือ 23 นะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ในวันที่ 22 ส่วนวันที่ 23 ก็จะเหลือแค่ส่วนน้อยนะครับ เรียกว่าถ้าเลขของท่านยิ่งเยอะโอกาสที่ท่านจะได้ในวันที่ 23 ก็เยอะตามนะครับ โดยเฉพาะถ้าท่านเลข 89 ท่านก็คงจะได้วันที่ 23 แน่นอน เพราะว่าอันดับ 89 นี่คือท้ายสุดแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มขึ้นทะเบียนใหม่แล้วก็จ่ายสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคม 64 กลุ่มนี้คือกลุ่ม 3 จังหวัดนะครับ ที่รัฐบาลเขาขยายให้เฉพาะ 3 จังหวัดนี้นะครับ ก็คือชลบุรี ฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยา จะได้รับเยียวยารวม 2 เดือน คนละ 10,000 บาท โอนวันที่ 28 กันยายน 64 กลุ่มนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเลขหน้าบัตรนะครับ เพราะโอนแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ นี่นะครับตารางการโอนเงินเป็นข้อมูลของวันที่ 19 กันยายน 64 นะครับ เตรียมรับเงินเยียวยาโอนกลุ่มแรกพรุ่งนี้ เฉพาะผู้ที่ได้รับสถานะสีเขียว ก็คือได้สิทธิ์เยียวยานะครับ ถ้าท่านเช็คสิทธิ์แล้วขึ้นสีแดงท่านจะไม่ได้รับในวันที่ 20-21 นี้นะครับ 20-21 กันยายน 64 รอบแรกมาตรา 40 16 จังหวัดแดงเข้มสำหรับธนาคารออมสินนะครับจะเริ่มโอนก็คือตี 1นะครับกสิกรก็จะโอนตี 1:35 นาทีส่วนกรุงไทยนะครับก็จะเริ่มโอนตี 3แบงก์กรุงเทพก็จะโอนตี 3นะครับแล้วก็ไทยพาณิชย์โอนตี 4ส่วนที่เหลือนะครับธกส.โอนตี 4:30 นาทีนะครับส่วนธนาคารที่ผมไม่ได้กล่าวไว้นะครับก็จะโอนตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปนะครับสำหรับเวลาโอนนี้นะครับเป็นเวลาโดยประมาณอย่างเช่น ออมสินตีหนึ่งนะครับก็อาจจะโอนตั้งแต่ตีหนึ่ง 5 นาที 6 นาทีแล้วแต่ท่านด้วยนะครับเพราะว่ามันก็ต้องรันตามเลขไปนะครับและที่ผมเคยตรวจสอบบางกรณีนะครับอย่างเช่นธนาคารไทยพาณิชย์โอนตีสี่นะครับบางครั้งเขาก็อาจจะโอนเร็วขึ้นนะครับ อย่างเช่นโอนเกือบเกือบตีสี่อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าทางประกันสังคมโอนธนาคารอื่นเร็วกว่ากำหนดนะครับก็เลยมาโอนให้ธนาคารที่เหลือเร็วกว่ากำหนดนะครับก็เอาเป็นว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขโดยประมาณนะครับถ้าเป็นออมสินกสิกรอะไรพวกนี้ก็จะคาดเคลื่อนน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นธนาคารที่อยู่ท้ายๆนะครับก็อาจจะมีการคาดเคลื่อนเร็วกว่านี้หรือช้ากว่านี้ก็เป็นได้นะครับและนี่ก็เป็นไทม์ไลน์ของมาตรา 33 กับมาตรา 39 ของ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับซึ่งก็จะได้รับรอบ 2 เช่นกันนะครับเพราะว่ารอบแรกรับกันมาหมดแล้วนะครับไทม์ไลน์จ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 สำหรับวันที่ 21 กันยายน 2564 นะครับผู้ประกันตนมาตรา 39 รอบ 2 ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยา คนละ 5,000 บาท วันที่ 27 กันยายน 2564 นะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 33 รอบ 2 ใน 9 กลุ่มกิจการในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยา คนละ 2,500 บาท ก็จะเป็นการรับรอบ 2 เช่นกันนะครับ